สาแก่ใจไหมครับ Super Sunday ที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลครับเปิดบ้านที่เอมิเรตสเตเดียมครับไล่ต้อนแมนยูไป 3-1 โอ้โห ดูจากสกอร์นี่ต้องบอกว่าโอ้เหมือนจะชนะกันขาดนะครับ แต่ว่าถ้าดูรูปเกมเนี่ยต้องใช้คำว่าเกือบตายครับนะฮะเรียกว่า 3 แต้มที่เป็น 3 แต้มที่ได้มาแบบเลือดตาแทบกระเด็นครับนะฮะอ่ะคลิปนี้ชวนคุยหลังเกมเกมนี้กันหน่อยครับ เกมที่อาร์เซนอลสามารถคว้า 3 คะแนนสำคัญจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ และนี่คือคลิปหลังเกมนะครับ ชวนคุยหลังเกมกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ชวนคุยก่อนเกมเป็นเซียนก่อนเกมกันแล้วครับ เกม Super Sunday ครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ครับ อาร์เซนอลครับ เปิดเอมิเรตสเตเดียมที่ลอนดอนเหนือครับ เจอกับผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอีริกเทนฮากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ระดับ 5 ดาวเลยจริงๆครับ มีดราม่า มี ผัดกันนำผัดกันตาม มีประตูได้ไม่ได้ มี VAR โอ้โหมันรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ แล้วก็หลังเกมมีบทสัมภาษณ์ต่างๆ นานามาฝากทุกคนกันด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับฝากทุกคนกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางก่อนนะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับนะในช่องทางของคุยกันเนอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับอ้อแล้วก็ลืมขอบคุณทาง Facebook ไปนะครับ มีผู้ติดตาม 50,000 follower แล้วขอบคุณมากเลยนะครับนะฮะใน YouTube ใน TikTok ก็ตามมากันแล้วกันนะครับ จะได้ครบทุกช่องทางจะได้เรียกว่าเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ที่เป็นเพื่อนกันก็แล้วกันนะครับนะอ่ะคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้นะครับอาร์เซนอลได้ 3 คะแนนที่ล้ำค่านะครับ Man of the Match สำหรับคุณคือใครนะครับโมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่าอยากจะถกอยากจะพูดคุยเป็นพิเศษนะครับนะฮะไอ้ล้ำหน้าของกาเบรียล มากัลเญสที่โกงตัวนะครับทำให้กานาโชนะครับล้ำหน้าอันนี้ชอบไหมหรือว่าชอบจังหวะเตะวืดของคายฮาวแวร์ตไหมนะครับลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปคุยต่างๆนานานะครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับขอบคุณด้วยนะครับ Suzuki ครับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับแรงท้าฝนกับราคาพิเศษครับเริ่มต้นเพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะครับตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือว่าเริ่มต้นผ่อนเพียง 4,999 บาทครับมีจำนวนจำกัดนะครับมีข้อเสนอพิเศษอีกมากมายครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามเพิ่มเติมที่ www.suzuki.co.th นั่นเองนะครับนะขอบคุณ Suzuki ด้วยนะครับอ่ะมาคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันต่อเนื่องเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเกม Super Sunday นะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าเล่นในเวลาบ้านเราเวลาดีด้วยนะครับ 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับผมเองก็เรียกว่าตะลีตะเหลือครับนะไปทำงานต่างจังหวัดต้องรีบกลับมาดูมาเริ่มต้นที่ line up กันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้านครับนะฮะก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยมีข่าวไม่ค่อยดีคือโทมัสปาเต้ได้รับอาการบาดเจ็บครับทำให้เกมนี้ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองนะครับข่าวว่าต้องพักมากกว่า 2 สัปดาห์ด้วยนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลครับผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมสเดลนะครับแล้วก็กองหลัง 4 คนผมชอบมากครับแบ็คขวาเป็นเบนจามินไวท์แบ็คซ้ายเป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมาเกเยสนะครับกองกลางครับ3คนไม่ค่อยชอบอยู่คนหนึ่งครับนะฮะชอบสุดเดคเคนไรส์นะครับแล้วก็มาตินโอเดกาชอบสูสีกันแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็อีกคนนึงไม่ค่อยชอบครับคล้ายฮาแวกนะครับแล้วก็กองหน้าครับเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวานะครับก็เป็นกราเบลมาตินเนลลี่กับบูกโยซากานั่นเองถือว่าเป็นชุดที่ดีใช้ได้เลยนะครับแต่แอบอย่างที่บอกไปนะแอบไม่ค่อยชอบ ฮาวแวตเท่าไหร่นะครับไม่ได้เกลียดเขาเป็นการส่วนตัวนะแต่ว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยมันบ่งบอกแล้วว่าคุณดีไม่พอที่จะลงเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรโค้ชให้ลงก็ต้องลงครับนะฮะอ่ะไปดูทีมเยือนกันบ้างครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของโอนาน่านะครับแล้วก็กองหลัง 4 คนนะครับผมทายถูกแบบเป๊ะๆเลยนะ10จริงๆ11ผู้เล่นตัวจริงของแมนยูนี่ผมทายถูกแทบจะหมดเลยนะมากกว่าของอาร์เซนอลด้วยนะครับ แบ็คขวาเป็นวานบิสซาก้าแบ็คซ้ายเป็นดาโลนะครับนะก็ แบ็คซ้ายตัวจริงของแมนยูก็เจ็บไปหมดเลยตัวจริงตัวสำรองเลยนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับใช้ทางด้านลิซานโดมาติเนสจับคู่กับลินเดเลิฟครับเพราะว่าลาเฟลวารานบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็กองกลางครับใช้กาเซมิโร่ครับจับคู่กับคริสเตียนอีริกเซนซึ่งดีมากๆทั้งคู่เลยนะส่วนบูโน่ เฟร์นันเดสนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็มีแอนโทนียืนขวาแรดฟอร์ดยืนซ้ายแล้วก็ทางด้านของมาเซียเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนี้ครับก็เกมนี้เริ่มต้นมาอย่างเร้าใจครับอาร์เซนอลก็เป็นฝ่ายขึงเกมเรียกว่าขึงพืชนะครับใส่แมนยูทันทีนะครับอาร์เซนอลเรียกว่า เป็นฝ่ายที่ได้ครองบอลมากกว่านะครับแล้วก็บุกเข้าใส่เข้าทำตามแบบฉบับที่มิเกลอาร์เตต้าต้องการจะทำนะครับใช้ซินเชนโกเป็น invert fullback เข้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็มีเบนจามินไวท์เติมเกมทางขวาก็คือแบ็คเนี่ยเหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับเพิ่มเติมว่ามีกองกลางอย่างดิแคนไรส์เนี่ยมาคอยคุมจังหวะเกมเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแล้วก็จังหวะแรกเนี่ยเป็นจังหวะที่สุดสะพรึงครับหลายคนเห็นแล้วใครๆก็ว่าต้องเข้าครับเป็นจังหวะขึ้นเกมมาทางซ้ายของอาร์เซนอลครับกาเบรียลมาตินเนลลี่ครับนะฮะเปิดบอลมาตรงกลางครับโดนแมนยูสกัดได้นะครับน่าจะเป็นดาโลแล้วก็มาสกิดไอ้มาติเนสนิดนึงนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเอาสุดท้ายเลยบอลมันมาเข้าทางผู้ชายคนนี้ครับคายฮาวแว็กซ์นะครับโอ้โหจับหนึ่งจังหวะแล้วก็เข้าซ้ายข้างถนัดครับหลายคนเนี่ยบอกว่าหายแน่นอนลูกนี้ตะข่ายมึงต้องขาดนะครับปรากฏว่าขาขาดแทนครับฮาวเวิร์ดวืดเต็มดอกครับเต็มข้อเต็มตีนเลยครับโอ้โห เรียกว่า ไอ้ลิซานโดมาติเนสเนี่ยที่พุ่งมาสไลด์เนี่ยกะว่ากูโดนเตะอัดแน่นะครับที่ไหนได้ครับพวกวืดครับโอ้โหพลาดโอกาสสำคัญที่จะได้ขึ้นนำไปในช่วงต้นเกมครับแล้วหลังจากนั้นครับเจ้าตัวครับมาทำพลาดครับจ่ายบอลกลางสนามพลาดครับนะฮะแล้วก็โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดบอลได้ครับแล้วก็คริสเตียนอีริกเซนโอ้โหอย่างกับตาเหี่ยวครับมองเห็นทางซ้ายว่าแรชฟอร์ดเนี่ยหลุดอยู่ครับแล้วก็จ่ายคมกริบเลยครับไปให้มาคัสแรชฟอร์ดครับหลุดกลางสนามไปเลยนะครับแล้วก็ เข้าไปล่อเป้าครับหลอกกองหลังอาร์เซนอล2คนปั่นโค้งๆเป็นประตูขึ้นนำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำ 1-0 หมดจดสวยงาม
มาน้ำหนัก ยังดีที่ดึงเส้นลงมาดักได้ครับดูว่าอาร์เซนอลยังดูอีกเส้นได้ไหม ได้จะสวนดูว่าจังหวะอย่างนี้ที่ฝั่งของอีเส้น ให้มา ดูมาคาแลสฟอร์ดข้างในดึงให้แล้วโยกโยกได้ขวาหาช่องเจอแล้วครับโอ้โห 1-0ที่แมนยูขึ้นนำตามแผนเลยครับโอ้โห
โอกาสยิงครั้งแรกของทีมนะครับแล้วของแรชฟอร์ดตรงกรอบแล้วเป็นประตูครับ
นะครับเรียกว่ามึงยิงประตูเขาไม่ได้มึงจ่ายให้เขายิงอีกต่างหากนะครับสำหรับคายฮาวแวตนะครับถึงตรงนี้กูหัวร้อนแล้วเลยนะครับก็เรียกว่าเป็น2จังหวะต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเพลี่ยงพล้ำทันทีในเกมซูเปอร์ซันเดย์ที่โคตรสำคัญครับหลังจากนั้นครับอาร์เซนอลก็ความพยายามไม่ลดละนะครับและมาได้ประตูตีเสมออย่างรวดเร็วผมคิดว่าไม่ถึง1นาทีนะ30วิ40วิครับจากพี่หล่อของเราครับมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมครับก็เป็นจังหวะขึ้นเกมมาแล้วก็ต้องบอกว่า เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับกราเบรียลมาร์ติเนลลี่อีกแล้วครับขึ้นมาทางซ้ายครับแล้วก็เห็นมาร์ตินโอเดการ์ดยืนว่างอยู่คนเดียวครับแล้วก็จ่ายกลับมาเรียกว่าโอเดการ์ดก็เลือกมุมได้เลยแล้วก็เขาก็เฉียบคมพอที่จะสามารถไล่ตีเสมอให้กับอาร์เซนอลเสมอแมนยูได้1-1ครับ
แค่นาทีเศษนะครับหลังจากโดนยิงนำมาติเนลลี่ไขว้หลังให้ซินเชนโก้แล้วเอ็นเคเทียเคาะให้มาติเนลลี่ก่อนที่จะ ไหลมาหาจุดนัดพบนะครับ โอ้ซึ่งเอริกเซนไปขยับเข้ามาคุมแนวลึกที่จริงๆก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะครับ ทางเลือกเดียวของมาติเนลลี่ที่เลยเอ็นเคเทียมาก็คือโอเลกาที่มารอ
โมเมนต์เนี่ยโคตรสำคัญผมบอกเลยว่าโคตรสำคัญเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ประตูตีเสมอเร็วเนี่ยแล้วแมนยูไปแพ็ครับได้เมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าอาร์เซนอลจะตกที่นั่งลำบากจะเจาะยากนะครับมีปัญหาในการเจาะแน่นอนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันได้เร็วครับมันได้ในช่วงห้วงเวลาสำคัญมันเลยทำให้เกมเนี่ยกลับมาทำให้อาร์เซนอลกลับมาสู่เกมได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เลยทำให้โมเมนตัมเนี่ยมันยังไม่ได้เสียหายมากนะครับจากการเสียประตูแรกไปนั่นเองครับหลังจากนั้นรูปเกมแทบจะเรียกว่าเป็นแบบเดิมทั้งเกมเลยก็คือแมนยูตั้งรับอาร์เซนอลเล่นเกมรุกใส่แล้วก็แมนยูรอสวนกลับซึ่ง มันจะต่างไปนิดนึงที่อาร์เซนอลเนี่ยไม่กล้าจะรุกมากใส่แมนยูแล้วเพราะรู้ว่า โหแมนยูมันเฉียบคมมากนะครับมาทีนึงคือเป็นประตูเลยโอกาสแรกคือเป็นประตูเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลขึ้นขึงก็จริงแต่จะเป็นการขึงแบบกล้าๆกลัวๆนะครับจะแบบเฮ้ยกูแม่งไม่กล้าใส่เต็ม max แล้วนะครับไม่กล้าแบบไปเต็มสูบแล้วนะครับเพราะว่าถ้าพลาดมาเนี่ยมันถึงประตูได้นะครับมันรูปเกมมันจะเป็นประมาณนี้อยู่แทบจะตลอดเวลานะครับแล้วก็ในห่วงช่วงเวลาครึ่งหลังครับมีดราม่ามีประเด็นเกิดขึ้นในครึ่งนี้เยอะมากครับเริ่มต้นจากจังหวะนี้ก่อนครับไคฮาแวร์ตครับทำให้อาร์เซนอลได้ลูกโทษที่จุดโทษครับก็เรียกว่าแหวกผู้เล่น2ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็โดนวานบิสซาก้า ทำฟาวล์ผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์เป่าปี๊ดเป็นจุดโทษนะครับแต่ไม่รู้อะไรดลใจผู้ตัดสินครับขอกลับไปดู VAR ก่อนนะครับแล้วก็ไปนั่งไล่เช็คไล่เช็คไล่เช็คอ้าวมึงพุ่งล้มนี่หว่านะครับนะฮะสุดท้ายยกเลิกครับ VAR ไม่ให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอดตัวไม่โดนลูกโทษลูกนี้ซึ่งเป็นลูกสำคัญมากนะครับจุดเปลี่ยนต่อมานะครับเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างครับเสียผู้เล่น 2 คนไปโดยเฉพาะลิซันโดมาร์ติเนสมีอาการบาดเจ็บจากการเข้าปะทะกับเอ็ดดี้เอ็นเกเทียครับต้องส่งมาหาคอนเทนต์ The King of Content ครับแฮร์รี่แม็กควายครับลงมาในสนามแทนที่ทางด้านของลิซันโดมาร์ติเนสซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงของเขาณเวลานี้นะแล้วก็ส่งทางด้านของรามูสฮอยลุนครับลงมาแทนมาซีเอลนะครับซึ่ง 2 คนที่ต่างกันเลยฮอยลุนนี่คือจี๊ดจ๊าดมาทีไรวูบวาบแล้วก็มีโอกาสแบบสวนกลับได้ดีมาก ส่วนแฮร์รี่แม็กควายก็ต้องบอกว่า ก็ยังได้มาตรฐานประมาณหนึ่งนะไม่ได้แย่มากแต่ก็ต้องยอมรับว่าสู้ลิซานโดมาร์ติเนสไม่ได้ถือว่าเป็นช่องที่อาร์เซนอลเนี่ยทำให้ได้เปรียบครับอาร์เตต้าครับเรียกว่ารู้ในช่องนี้ครับรีบส่งทางด้านฟาบิโอวิเอราโทมิยาสึกาเบรียลเชซุสครับลงมาแทนที่คายฮาแวร์ตซินเชนโกที่ไม่ค่อยฟิตแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียที่วันนี้เงียบๆไปหน่อยนะครับหลังจากนั้นครับอาร์เซนอลก็บุกเพลินเลยครับไล่ต้อนไล่ต้อนไล่ต้อนแมนยูครับโดนสวนกลับมาครับโดยการนาโชครับยิงโป้งเดียวโดนนำ 2-1 เฉยนะครับแล้วเป็นช่วงท้ายเกมแล้วด้วยนะครับถือว่าเป็นจังหวะสวนกลับที่สำคัญของแมนยูคือแมนยูเนี่ยเอาการนาโชมาเนี่ยเพื่อเล่นเกมสวนกลับโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ได้ผลจริงๆด้วยนะครับแต่ครับโดนท่าเอียงๆของไมเคิลแจ็คสันครับนะโดยกราเบรียลมากาเยสครับใช้ท่านี้ในการเช็คล้ำหน้าครับแล้วแม่งได้ผลเว้ยคือแม่งแบบคือมึงเก่งตัวแบบนั้นคือมันได้พอดีเป๊ะเลยอ่ะมันรู้ว่าแบบจังหวะนี้กูเก่งตัวแบบพึบพับแล้วเดี๋ยวแม่งอาจจะได้แล้วเว้ยเดี๋ยวแม่งเช็ค VAR เว้ยคือแม่งแตกต่างกับไอ้ศูนย์หน้าไอ้แนวรุกที่แม่งไม่รู้ว่ามี VAR นึกออกปะคือแม่งรู้ว่ามี VAR เว้ยเดี๋ยวกูลองทำงี้ก่อนแล้วสุดท้ายแม่งเป็นผลจริงๆแม่งล้ำหน้าจริงโอ้โหแบบเรื่องนี้แบบสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็อาร์เซนอลรอดเสียประตูซึ่งเป็นประตูแบบ Fergie time เลยอ่ะเป็นประตูสำคัญของแมนยูเลยที่ได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าอาร์เซนอลพังแน่นอนนะครับแล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับในช่วงทดเวลาครับ อาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมนะครับแล้วก็เปิดข้ามมาวูบมาถึงเสาสองครับแล้วพระเอกของเราครับดิแคนไรส์ครับนักเตะที่ถูกมากครับราคา105ล้านปอนด์ครับยิงลูกนี้มึงราคาถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับเรียกว่าพักก่อนแล้วก็หาเหลี่ยมแล้วก็เตะยิงตุ้มเข้าไปนะครับฉลับทางด้านของอีแวนนิดนึงนะครับแล้วก็โอนาน่าพยายามปัดป้องแล้วแต่ว่าลูกนี้มันแรงจริงๆครับเป็นประตูออกนำ2-1ซึ่งสำคัญสุดๆสำหรับเกมนี้เลยครับ
เปิดครับเปิดทางเสาสอง มีพักได้ของทางเดคแคนไลส์ฉลับบล็อกโอ้โห อาร์เซนอลแซงได้ครับแซงโดยเดคแคนไลส์แล้วประตูแรกของอาร์เซนอลเลยครับโอ้โห
โอ้โหแล้วบอลไปฉลับก่อนด้วยนะครับอาร์เซนอลได้ประตูทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 6 ครับ จะคล้ายกันกับฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่านะครับ มาได้ประตูชัยท้ายเกม
หลังจากอาร์เซนอลได้ 2-1 เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับหลายคนก็จานเป่าเป่าเป่าหมดเป่าหมดเป่าหมดนะครับผู้ตัดสินทางด้านแอนโทนีเทเลอร์ก็ใจแข็งครับยังปล่อยให้เล่นต่อแมนยูก็ได้บุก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 มาครับจนช่วงท้ายเกมสุดๆครับนาที 101 ครับเรียกว่าต่อเวลากันเป็น100 นาทีเลยครับอาร์เซนอลได้จังหวะสวนกลับครับริดเนลสันครับนะได้บอลขลุกขลิกมั่วๆตัวๆอยู่กลางสนามครับจ่ายบอลออกไปแล้วทางด้านของฟาบิโอวิเอล่าครับก็เรียกว่าฉลาดพอที่จะปาดกลับเข้ามาให้กาเบรียลเชซุสครับล็อกหลบกองหลัง1ทีนะครับแล้วก็แปรสวนตัวโอนาน่าเป็นประตูปิดกล่อง3-1 เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ
เป็นทางอาร์เซนอลได้ฟาบิโอเวล่าให้ดูจังหวะหลุดมาของทางกาเบรียล เชซุสจะปิดเกมด้วยของกาเบรียลเชซุสล็อกหลอกแล้วไม่เกมนะครับ 3-1 ที่อาร์เซนอลได้ประตูตอกย้ำชัยชนะแล้วครับโอ้โห
โอ้โห นาทีที่ 101 ครับ แบบนี้ก็ฝังเลยครับ 3 คะแนนแน่นอนครับอาร์เซนอล
จบเกมอาร์เซนอลสามารถคว้า 3 คะแนนได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะครับมีหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลากหลายประเด็นครับนักข่าวถามว่าโหเกมนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับพลิกนรกสามารถแซงกลับมาหลังจากโดนนำเนี่ยนะรู้สึกยังไงบ้างนะครับก็อาร์เตต้าก็ให้เครดิตลูกทีมนะครับบอกว่าชอบลูกทีมมากๆในความมุ่งมั่นนะครับในแววตาใน passion ในระเบียบวินัยนะครับแล้วก็เราเนี้ยไอองค์ประกอบเหล่านี้นะครับมันทำให้เราสามารถกลับมาได้ในเกมเกมนี้ซึ่งเป็นเกมสำคัญมากๆนะครับและเกมเกมนี้มันจะเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์เพราะว่าอาร์เซนอลกับแมนยูเนี่ยมันฟัดกันนัวมาตลอดนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่ามันเหมือนแบบเราหลักๆใจความเหมือนเราแบบ เสียประตูแรกไปแบบไม่ควรจะเสียอะไรแบบนี้เราโดนลงโทษและหลังจากนั้นเราก็เรียกว่าตอบสนองได้อย่างทันควันสามารถตีเสมอได้เร็วนะครับแล้วก็เล่นมา100 นาทีเนี่ยโอ้โหเราเป็นทีมสมควรที่จะเป็นผู้ชนะนะครับแต่ก็ เขาก็ยอมรับตรงๆว่าคุณภาพของทีมทั้งแมนยูและอาร์เซนอลเนี่ยแตกต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับคือสกอร์มันไม่ควรเป็น 3-1 อะไม่งั้นมันควรจะชนะ 2-1 หรือว่า 1-0 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แตกต่างกันไม่เยอะนะครับแต่ว่าในรายละเอียดพวกนี้มันพลิกโฉมหน้าของเกมได้เลยนะครับนี่คืออาร์เตต้าพูดถึงเกมมหัศจรรย์เกมนี้แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็พูดถึงฟอร์มของเดคแลน ไรซ์ครับเขาก็บอกว่าโอ้โหคุ้มค่าโคตรๆคุ้มค่าโคตรๆนะครับเป็นกองกลางตัวรับที่ครอบครองพื้นที่ได้ดีนะครับแล้วก็มีความโดดเด่นนะครับแล้วก็เรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน มีความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวด้วยนะครับแล้วก็มีความ friendly เป็นกันเองเป็นคนตลกเป็นคนสนุกสนานนะครับแล้วก็เรียกว่าสามารถทำประตูสำคัญและเป็นประตูแรกในสีเสื้ออาร์เซนอลได้นะครับแล้วกลายเป็นประตูที่ทำให้อาร์เซนอลพลิกสถานการณ์นะครับจากโดนนำจากตามมาเป็นแซงนำ 2-1 ได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะพัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็จริงๆพูดอีกหลากหลายเรื่องนะครับแต่ผมขออนุญาตตัดไปที่ไคฮาวเวิร์ตเลยนะครับเพราะผมอยากรู้ว่าเขาพูดถึงอะไรนะครับไคฮาวเวิร์ตนะครับนักข่าวเขาไม่ใช่ถามว่าพูดถึงไคฮาวเวิร์ตหน่อยครับฟอร์มการเล่นเป็นยังไงไม่ได้ถามงี้นะฮะนักข่าวพูดว่าให้กำลังใจไคฮาวเวิร์ตหน่อยไหมครับ <laughs> นะฮะเหมือนรู้เลยว่าวันนี้ไคฮาแวร์ตมึง fail แน่ๆความมั่นใจมึงเละเทะแน่นะครับก็มิเกลอาร์เตต้าก็บอกว่า เขาเนี่ยบอกกับฮาแวร์ตนะครับนะว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันยากเสมอแล้วเขาก็ไปเปรียบเทียบกับเมียเขาครับเขาบอกว่าก็เหมือนตอนที่ผมจีบเมียผมใหม่ๆเลยครับนะฮะตอนแรกๆเนี่ยมันยากที่จะเอาชนะใจเธอนะครับผมต้องพยายามแบบส่ง message ส่งข้อความหาสุดท้ายนะฮะเราก็ได้เป็นแฟนกันได้เป็นเมียกันแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่สวยงามนะครับขอโทษนะฮะโค้ชนั่นมึงสองคนกับเมียมึงนะครับแต่นี่มันทีมนะครับมีแฟนบอลอีกเป็นล้านๆคนโค้ชนะฮะมึงจะมาเปรียบเทียบแบบนี้ไม่ได้นะครับก่อนหน้านี้มิเกลอาร์เตต้าเคยพูดถึงเรื่องของไคฮาแวร์ตแบบนี้อันนี้น่าสนใจนะ บอกว่าอันไม่ใช่เมื่อวานเขาพูดนะไม่ใช่วันก่อนพูดนะเขาพูดก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเขาบอกว่าฮาแวร์ตเนี่ยนะครับจำได้ไหมตอนที่เราซื้อมาตินโอเดการ์ดมาเนี่ยหลายคนก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นในโอเดการ์ดนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเราเอาเบนจามินไว้ไปเล่นแบ็คขวาเนี่ยหลายคนก็ว่าผมบ้าแล้วสุดท้ายเป็นยังไงคุณก็ชื่นชอบผลงานของเบนไวท์กันหรือแม้กระทั่งแรมสเดลนะครับตอนนั้นซื้อมาในราคาค่าตัวแพงพอสมควรแล้วเป็นผู้รักษาประตูทีมตกชั้นหลายคนก็มีคำถามว่าเอ้ยแรมสเดลจะดีพอเล่นให้อาร์เซนอลเหรอนะครับสุดท้ายเนี่ยผลงานในสนามมันก็ตอบว่าทุกคนดีพอที่จะเป็นนักเตะของอาร์เซนอลแล้วก็เป็นตัวหลักอยู่ในปัจจุบันนี้ก็เลยอยากขอให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นๆอดทนรอหน่อยนะครับนะแต่ว่าส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าเกมสำคัญแบบนี้เกมใหญ่แบบนี้มันยิ่งเห็นชัดอะพอเอาไคฮาแวร์ตออกไปปั๊บฟาเบียวิล่าลงมาเนี่ยวิล่า assist อีกแล้วอะ2เกมติดแล้วอะนะครับคือมึงต้องเห็นแล้วโค้ชนะครับ แล้วอยากจะไปปั้นฮาแวร์ตเนี่ยอาจจะต้องสลับไหมอาจจะต้องเป็นสำรองบ้างไหมอ่ะแล้วค่อยมาลงมาแล้วมาทำประตูได้หรือมา assist ให้เพื่อนได้มาเรียกความมั่นใจแบบนี้ไหมนะครับไม่รู้แหละแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แฟนบอลอย่างเราอึดอัดก็แล้วกันนะครับอยากบอกโค้ชแบบนี้ก็แล้วกันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับนะคิดเห็นอย่างไรถึงตาคุณจะมาเล่าให้ผมฟังบ้างแล้วมาเมาส์มอยมาคุยกันหน่อยซินะครับจังหวะไหนที่คุณรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษนะครับหรือว่ามี moment ไหนที่อยากจะแชร์ก็ลองพูดคุยกันหน่อยแล้วก็รวมไปถึง Man of the Match ในใจคุณเป็นใครนะครับสำหรับอย่างเป็นทางการเป็น Declan Rice นะครับก็เรียกว่าทำประตูพลิกนรกกลับมาได้แล้วตัวเขาเองเนี่ยสถิติโคตรดีครับไม่มีใครเลี้ยงผ่าน Declan Rice ในเกมนี้ได้เลยแม้แต่คนเดียวนะครับนี่คือโคตรคุ้มค่าของเรานะครับโอ้แบบ thank you West Ham มากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณสโมสรด้วยที่ใจกล้าใจปล้ำคว้าตั้งแต่คนนี้มาอย่างรวดเร็วนะอ่ะไปละนะครับเจอกันใหม่อีกทีคราวหน้านะครับคุยกันเนอร์จะมีเรื่องราวให้ทุกคนได้ติดตามกันแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ทีคราวหน้าสวัสดีครับ